สวัสดีครับผมอยู่กับ เอ็ม ซี เจี๊ยบสามชานะครับ แล้วก็
นดนะจ๊ะ
นดนะจ๊ะ แล้ววันนี้มีแอดมินโยอยู่ด้วยนะครับ อ่ารายการใหม่ของเรานะฮะ รายการนี้รายการ Vlog เว้ยเฮ้ยอ่าอันนี้ อี พี หนึ่งเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้รับเชิญไปงานเปิดตัวอ่าน้ำมันเครื่องโฉมใหม่ของ Repsol นะฮะสัญชาติสเปน เป็นเป็นน้ำมันเครื่องจริงๆเขามีมานานแล้วแหละ แต่ตอนนี้เขา new look หมายความว่าปรับโฉมใหม่ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าในงานจะเป็นยังไง มีอะไรให้ติดตาม เดี๋ยวมีผู้ร่วมทริปอีกหลายท่านครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานครับผม อ่าตรงนี้เลยนะพี่
Wow.
นี่เพิ่มมูลค่าแล้วนะครับใบนี้ใครจะเอาติดต่อมานะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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 อดีตแชมป์นะพี่เขาอดีตแชมป์นะครับ อ๋อโอเค
เฟี้ยว
โอเค อ่า อดีตแชมป์นะครับผมทำเป็นเล่นนะใบนี้เดี๋ยวเปิดประมูลนะครับเดี๋ยวเปิดประมูล ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
limited นะ limited ต้องเก็บอย่างดี เอาละครับตอนนี้นะฮะแล้วมาอยู่กับผู้บริหารนะครับผมสวัสดีครับคุณไพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจียครับโอ
งานนี้คืองานอะไรครับเนี่ย
เราเป็นงานเปิดตัวครับ เปิดตัวอะไร เปิดตัว Repsol Repsol ในเอ่อเรียกว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วกันที่เรามีการ
อ๋อ
repackaging rebranding แล้วก็
อ่า
มีการเปลี่ยนผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฮะ
แล้วผมได้เมื่อกี้ฟังสัมมนาเนี่ยผมได้ยินว่าเรามีการปรับสูตรใหม่ด้วย
แน่นอนครับ สิ่งที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงคือการพัฒนาสูตรที่ดีขึ้นครับ แล้วก็เรามากับคอนเซปต์ที่เอ่อเรียกว่าเป็น Beyond Innovation นะครับ
เดี๋ยว
มันคือการพัฒนาน้ำมันเครื่องให้ล้ำหน้ากว่านวัตกรรมน้ำมันเครื่องที่มีอยู่แล้ว
จริงๆอ่ะ เราอะรู้จักอยู่แล้วแหละ Repsol เนี่ย
ครับ
แต่คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่า Repsol ทำน้ำมันเครื่องรถยนต์ด้วย
อ่า ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะว่าอย่างที่บอกฮะ เราเติบโตจากการพึ่งใบบุญมาร์คมาเกสมากับ
อ่า
Repsol Honda มา
ก็คือ
จริงๆจริง
สายมอไซค์เป็นหลัก
ๆแล้วสายมอเตอร์ไซค์เราเราค่อนข้างแข็งแรงแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องรถยนต์เราไม่มีเรามีแล้วก็ดีด้วย
ครับ
แต่แค่
อื ม
มันห่างหายไปจากการประชาสัมพันธ์ในตลาดทั่วโลกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเดิมทีน้ำมันรถยนต์เราดังในการแข่งขันกับแรลลี่
อ๋อ
อ่าใช่ แต่ตอนนี้คือ
หลังจากนี้
MotoGP มันก็มา
แล้วหลังจากนี้
ก็ในความคาดหวังของเราฮะเรามองว่าสี่ล้อเป็นตลาดที่เราอยากจะเติบโตแล้วกันครับ
ครับ
เพราะว่าสองล้อทำได้ดี
อืม
แบรนด์เราแข็งแรงสี่ล้อเราอยากจะเติบโตในแง่ของเรื่องของ branding เหมือนกัน ให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าเฮ้ย
อ่า
Repsol เรามีน้ำมันสี่ล้อด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้รถญี่ปุ่น
อ่า อ่ะ
ถึงเรามาจากยุโรปจริงแต่น้ำมันเครื่องเราตอบโจทย์การใช้งานทั้งรถญี่ปุ่นทั้งรถยุโรป
สุดยอด
อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ผมหวังว่าพวกเราจะหาซื้อน้ำมันเครื่อง Repsol ได้ง่ายขึ้น
เราคิดว่าน่าจะหาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรามี partner ในเรื่องของการจัดจำหน่ายที่
โอเค
แข็งแรงกว่าเดิม
ก็คือ
ต้องบอกอย่างนั้นออโต้คอป
ออโต้คอปโอเค
ใช่
งั้นผมขอฝากอะไรนิดนึงครับสำหรับ คนที่ดูอยู่
คนที่ดูอยู่ฮะถ้าเกิดสนใจ Repsol จริงๆก็ติดต่อมาจากทางคุณเจี๊ยบได้ เพราะว่าคุณเจี๊ยบก็ถือว่าเรารู้จักกันยาวนาน
ได้เลย
ถ้าเกิดสนใจจริงๆก็เราพยายามจะขยายช่องทางให้ครอบคลุมทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วกันเนาะแล้วก็เราติดตามดูว่าเฮ้ยเราจะหาซื้อ
อืม
Repsol ได้ง่ายอย่างที่ผมบอกกันหรือเปล่า
โอเค
ครับ
งั้นขอบคุณมากครับคุณแพท
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะวันนี้เรามีงานปาร์ตี้ด้วยนะฮะทาง Repsol เนี่ยจัด เต็มที่เลยเดี๋ยวเราตามไปดูงานปาร์ตี้กันนะครับผม
ยังยังเฮียตกใจฉันโถ่ท้องเลย
เอายังเหรอ เอานะ มาแล้วครับตอนนี้
บรรยากาศ
บันเทิงแน่นอน
ที่เราชอบ
โอ้โห
แสงสีเสียงต้องมีแน่ๆเนื้อนมไข่
ดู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  Repsol จัดเต็มจริงๆวันนี้
ครับต้องบอกว่า
นอกจากให้ความรู้นะช่วงกลางวันแล้วตอนเย็นเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย มีปาร์ตี้
ต้องบอกว่าอันดับแรกคือขอบคุณ Repsol มากที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนเลยทุกๆ
ใช่ใช่ครับ
car club ที่มานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับ
ที่มาอ่า ครับ
กลุ่มผู้ใช้รถอย่างพวกเรานะครับเราก็วันนี้
ใช่ แล้ว เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนลงทะเบียนเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
ชื่อที่ลงทะเบียนเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล
อันนี้แหละสิ่งที่ผมบอกเลยว่าอยากจะ
สำคัญ สำคัญ
มาให้แบบ มาดูกันวันนี้เพราะว่างานที่แล้วนะเราได้รับการเชิญจากโช้ค
อ่าครบ
เบอร์ต้นๆของประเทศไทย
อ่า
อ่า
แล้วเป็นไง
ไปกันประมาณเกือบสิบชีวิต
เป็นไง
แม้กระทั่งรางวัลพวงกุญแจก็ยังไม่ได้มีใครกลับ
ยังไม่ได้
แต่วันนี้วันนี้มาดูกันว่า
แต่วันนี้ เฮ้ยจริงๆวันนี้เรามา
เขามีมีทองคำ
เรายังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ Repsol แจกเสื้อแล้ว
อ่าเนี่ยได้แล้วได้ได้หมวก
แจกหมวกแล้ว
ลายเซ็นเนี่ยลายเซ็น
นี่ ลายเซ็นนักแข่งพี่แยม
มีอะไรกันมีสายของคอมี souvenir เยอะแยะมากมายแต่วันนี้สิ่งที่ไฮไลท์เลยคือเขาบอกเขามีแจกทองมี
เออ ครบ ถูกต้อง
เครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ทีม
เดี๋ยวทองกลับไปฝากเมีย
car club เนี่ย จะเดินอายกลับไปเหมือนเดิมไหม
อาจจะเป็นอย่างนั้น
มาดูแล้วน่าจะเป็น
แต่ที่สำคัญวันนี้อาหารเลี้ยงเป็นโต๊ะจีนครับ
ครับ อ่าเป็นโต๊ะจีน
มาแล้วระวังชนโอ้โห เดี๋ยวอาจจะต้องหยุด vlog กันก่อนนะฮะ
ก็ กระเพาะกระเพาะปลาน้ำเขียว
น้ำแดง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
เดี๋ยวดู
ขอแยกไปออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟ
อ่าเดิมเดิมเดิม
ทองคำมูลค่าหนึ่งบาท ขอแสดงความยินดีกับร้านเบนซ์การยางสมุยครับผม ซึ่งในระหว่างที่ผมประกาศ
ครับผมก็จบแล้วนะ งานวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยตอนเนี้ยเราเหลือสมาชิกอยู่ประมาณนี้แหละเป็นแอดมินของกลุ่มต่างๆ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเป็นมาจากไหนกลุ่มรู้สึกยังไงมาจากไหนกลุ่มอะไร
ครับ รู้สึกยังไงบ้างบรรยากาศในวันนี้อ่าเริ่มต้น
ครับผมเริ่มจากคุณโยครับท่านแรกครับ
ครับผมมาจาก
สามครับ
อาร์ซี เอ็กซ์ สาม ครับผมครับการประทับใจวันนี้ก็คือ
อ่า
เอ่อจัดงานได้โอเคมากครับผมทางทางทีมงานเขาดูแลดีมากเลยครับ
อ๋อ
สำหรับน้ำมันเครื่องก็โอเคก็มีโอกาสได้ทดลองใช้ก็จะใช้แน่นอนครับผม
โอเค อ่าคนต่อไปครับ
ครับส่วนผมก็มาจากเอ่อกลุ่มแอททาดอยุธยานะครับ
ครับ
ก็จากที่มางานนี้ก็รู้สึกว่างานอลังการมากครับโอเคมากเลยผมเอ่อทางทีมงานได้จัดจัดอุปกรณ์ทั้งอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างภายในงานได้แบบ สุดยอดมากครับผม
ครับ
ครับ
เครื่องน้ำเอ่อเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ถ้าอนาคตมีโอกาสได้ใช้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังครับพี่แต่ว่า
อ่าโอ
อ่า
น่าน่าจะได้ใช้แน่นอนครับผม
เค
อ่า
ไม่โอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ นี่ครับ
ครับอ่าผมบอสนะครับมาจากกลุ่ม City Hatchback and City Turbo ครับ
นี่ นี่
ก็วันนี้นะครับมีความรู้สึกนะครับ งานนี่จัดได้ ดีมากครับหรูมากเลยทีเดียว
ครับ อ่า
อ่าอ่าเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้จากอ่ากูรูต่างๆ ที่เขาให้ความรู้นะครับ
อ่า
อย่างดีมากเลยนะครับ ก็น้ำมันเครื่องนะครับ เทคโนโลยีใหม่ของเขาเนี่ยมันเหมาะกับรถรุ่นใหม่ อย่างพวกเราจริงๆนะครับซึ่งเป็นรถอ่า
อ่า
direct injection หัวฉีดตรง
อ่า
แล้วมีระบบอากาศเทอร์โบ นะครับ ซึ่งอ่าเขาได้ออกแบบมาดีเยี่ยมมากนะครับ ก็คือลดการชิงจุดระเบิดในรอบต่ำมาแล้วนะครับ
นี
พัฒนาไปได้ไกลมากๆ
่
เพราะฉะนั้นอ่าเรามีโอกาสได้ใช้น้ำมันเครื่อง Repsol แน่นอนครับผมสำหรับ City Turbo ครับ
อ่า
ขอบคุณครับผม
นี่อ่า
โอเค แล้วสำหรับผมก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะผมมาจากมาด้าสองนะฮะ
อ่า
ยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว เอาจริงๆแล้วผมใช้มานานแล้วนะ ก่อนเขาปรับสูตรผมก็ใช้อยู่
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่นี้เราต้องลองแน่ๆแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมารีวิวให้ฟัง
อืม
ว่าหลังจากใช้แล้วเป็นไงครับผม
ครับ ส่วนผมก็ขอเป็นตัวแทน Eco Car Thailand แล้วกันนะครับวันนี้ต้องอันดับแรกก่อนเราทั้งหมดเลยทีมงานพวกเราทั้งหมดขอบคุณ Repsol ที่ให้เกียรติคนตัวเล็กๆอย่างพวกเรา
อ่าใช่
แล้วก็งานสำหรับงานวันนี้เราบอกเลยว่าหรูหราสุด
หมาเห่าไหม
หมาไม่เห่าไม่มีหมามันหรูหรามากจนไม่มีหมาก่อน
ไม่มีหมา โอเค
ครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดให้เกียรติพวกเราเป็นอย่างมากจริงๆนอกจากที่ เราได้รับเกียรติ เราได้ความรู้
ใช่
ในนวัตกรรมแบรนด์ Repsol ที่เป็นน้ำมันเครื่องระดับ global
global เลยจริงๆฮะใช่
ระดับโลก เรารู้เลยว่าตอนแรกเราคุยกันเฮ้ยราคาแบบนี้มันแพง ความเป็นจริงพอเราได้มีความรู้
ได้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
จากที่เขาจัดวันนี้ แล้วด้วยแบบว่าแบรนด์ของเขาที่อยู่บนมอเตอร์ จี พี มันทำให้รู้เลยว่ามันไม่แพงเราติดเรื่อง price ก่อน Quality
ถูกต้องใช่ครับ
ฉะนั้นผมบอกเลยว่า Repsol Quality นำ price
ใช่
อ่าเป็นทางเลือกก็ฝากทุกๆท่านที่เป็น car club กับพวกเราในทุกๆคลับ
อ่าใช่ครับ
ลองเปิดใจรับดูนวัตกรรมตัวใหม่ของ Repsol
อ่า
ครับ
โอเค ก็วันนี้นะครับ Vlog เนี่ย อี พี แรกเลยนะ ผมเพิ่งเริ่มทำนะ
อ่าอ่า
ผมต้องบอกก่อนบอกทุกคนเลย เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มทำ
อ่า
Vlog กันปกติเราจะไปรีวิวตามนู่นตามนี่
ครับ ครับเพราะว่าเวลาเราลงงานลงไลฟ์ไม่ค่อยมีถ้าลงอะไรไร้สาระโอ้ไหลกระจาย
ไลฟ์ไม่ค่อยมี ก็เลยทำ Vlog แม่งเลย งานนี้ก็จะออกจากไร้สาระบ้างมีสาระบ้างปนๆกันไปแล้วฝากติดตามด้วย
ครับเออ ก็เรียกว่าเป็นเทปแรกของพวกเราเลยอ่า
อ่า
ใน vlog
ชื่อรายการ Vlog เว้ยเฮ้ยไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับผม
ครับ
งานหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ขอฝากด้วยครับ
เดี๋ยวก็มาดู
อ่า ดูคลิปแรกของเราเปิดที่ grand opening ของน้ำมันเครื่อง Repsol เลยนะ
Repsol อ่า
ครับ ฝากด้วยนวัตกรรม global แบบนี้กับ Repsol เราทั้งหมดขออนุญาตลาไปก่อน
ครับผม ไปก่อน
เจอกันใหม่ใน
นะ
อี พี หน้า
โอเค
กดติดตามแล้วกันนะครับ กับพวกเรา
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเหมือนเดิมครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครัับ
บ